วัสดีครับโอเยสนะครับพอดีวันนี้พี่เขามาเอารถแล้วนะฮะ ได้ทำการรื้อขบู ถ่ายน้ำมันเก่าออกมาพักแล้วนะ ในครั้งแรกแต่เมื่อกี้สตาร์ทไปรอบแล้ว ได้อยู่นะ ยังเบาไม่ได้ว่ะ แต่การหลับไหล หายไปไหนไปแล้ว เปิดแป๊บเดียวแกไปวนตรงไหนวะเนี่ยน่าจะไปวนนู่นเลยนะโอ้อันตรายนะแล้วรถมันยังไม่ค่อยดีอยู่เบาดับเบาดับหายไปไหนวะนะ เดินไปดูก่อน สวัสดีครับโอเยสนะครับ คลิปนี้ตอนแรกกะจะไม่ถ่ายนะ แต่เอาซะหน่อย พอดีวันนี้พี่เขามาเอารถแล้วนะฮะ ก็ได้ทำการรื้อขบู ถ่ายน้ำมันเก่าออกมาพักแล้วนะ นู่น ซ่อมมันข้างบ้านเลยล่ะ เพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยมีที่ซ่อมนะ เนี่ย ออดหรือมาถ่ายน้ำมันเครื่องไปเนาะถ่ายน้ำมันออกจากคาบิวน้ำมันเก่าอะที่มันบูดนะเพราะว่าจอดมา2 เดือนแล้ว ก็เลยเอาออกซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยว อาจจะต้องเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวซ่อมก่อน ต้องมีอะไรที่จะเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทนะครั้งแรกเลยนะ ในครั้งแรกแต่เมื่อกี้สตาร์ทไปรอบแล้ว ได้อยู่นะ ยังเบาไม่ได้ว่ะ แต่การหลับไหล2 เดือน แล้ว มา ซ่อมเสร็จแล้วแต่น้ำมันมันน่าจะบูดนะมันน่าจะเป็นที่น้ำมันบูดเดี๋ยวให้พี่เขาลองก่อนค่อยๆไป ให้เขาลองกัน จริงๆแล้วผมว่าน้ำมันมันน่าจะ เสียนะเพราะว่าจอดประมาณ2 เดือนแล้วอะ ตั้งแต่ซ่อมมานะ 2-3 เดือนก็ไม่รู้จำไม่ได้ ก็ และกลิ่นน้ำมันบูดมันขึ้นมานะแต่อาจจะต้อง เปลี่ยนให้น้ำมันชุดนี้มันหมดก่อนถ่ายออกแล้วก็เอาน้ำมันใหม่เติมไปนะโอเคก็แกยังสตาร์ทกลับมาไม่ได้นะ เฮ้ยแต่ขับได้นะขับได้อยู่แต่รถมันยังไม่ค่อยดีไง ได้ไหม
มันเบาดับ
เนี่ยแล้วรถมันไม่ค่อยดีด้วยไง ประเด็นคือต้องถ่ายน้ำมันออกให้หมดก่อนน้ำมันเบนซินเราเนี่ยนะฮะออกจากถังให้หมดเพราะว่าจอดนานมาก แล้วก็เดี๋ยว เติมมันใหม่เข้าไป หายไปไหนไปแล้ว <laughs> เปิดแป๊บเดียวแกไปวนตรงไหนวะเนี่ยน่าจะไปวนนู่นเลยนะ โอ้อันตรายนะแล้วรถมันยังไม่ค่อยดีอยู่เบาดับเบาดับ เดี๋ยวรอดูซิพี่แกเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนวะนะ เดินไปดูก่อน ถ้ามาก็ต้องมาทะลุซอยนี้นะ ไปไหนแล้วอะผมว่ารถน่าจะไปดับอยู่แถวๆนู้นนะ ผมว่านะรถน่าจะไปดับอยู่มาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอเค
เบาดับเบาดับตลอดเลยอะ
เดี๋ยวเอาน้ำมันเก่าออกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเติมน้ำมันใหม่เข้าไปดีกว่า ถ้าไม่งั้นก็ไม่หายอ่ะผมว่าน่าจะใช่เพราะน้ำมันมันบูดแล้วมันเก่ามาก สรุปเรื่องรถนะฮะ ผม พาพี่เข้ารถไปซ่อมไว้ที่ร้านจีนนะ ไม่มีเครื่องมือทำจริงๆนะแล้วก็มันอาจจะต้องเปลี่ยนขบวิว แล้วพี่เขาก็ส่งไลน์มาเนี่ยบอกว่า ต้องเปลี่ยนคาบิวใหม่นะมันก็เปลี่ยนแล้วก็เขาก็เปลี่ยนสายไม้ไปอีก คาบิว80 บาทสายไม้40เป็น120นะครับ เบ็ดเสร็จโดนไปอีก120ผมเปลี่ยนมาผมยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มาจอดไว้เฉยแม่งแค่ล้างมันก็ได้แล้ว เอาลมเป่าอะไรพวกนี้แต่ยังว่ามันไม่ซ่อมแล้วฮะพวกนี้มัน ส่วนมากมันจับเปลี่ยนหมดแล้วครับ ก็ต้องยอมให้มันนะเราไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรพร้อมที่จะทำเลย ครับก็ เห็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเอาไปทิ้งไว้แล้วก็ผมก็ออกมาต้องทำงานต่อนะเพราะว่าลงเวลาไว้ ก็ เห็นซ่อมเสร็จแล้วส่งไลน์มาบอกซ่อมเสร็จแล้วแต่ว่าอยากจะลองขับกลับเลยโอ้โหผมเป็นห่วงมากเลยนะพอเขาอยากขับผมก็ห้ามไม่ได้นะก็บอกว่า ตามใจขับให้ปลอดภัยแล้วกัน ผมก็ถามว่าแน่ใจนะว่าจะขับได้อะไรเงี้ย เขามั่นใจนะ โอเคก็เป็นห่วงนะเดี๋ยว เขาน่าจะส่งข่าว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ส่งมอบรถนะขอให้เอาไปใช้ได้นานๆหน่อยกว่าจะพังก็ <laughs> ให้มันคุ้มค่าที่ซ่อมไปอีกร้อยเท่าไหร่120หน่อยนะก็ขอให้เอาไป ทำงานทำเงินได้มีรายได้เข้ามาบ้างนะพี่เขายังไม่มีรายได้นะ เขายังไม่ได้ทำอะไรเขาต้องดูลูกอยู่ช่วงนี้โรงเรียนลูกยังไม่เปิดนะครับแต่แฟนพี่เขาได้งานแล้วทำเห็นว่าทำงานออฟฟิศอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่ได้ค่อยได้ถามครับก็ โอเคครับช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ผมยินดีช่วยเหลือครับ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยแล้วกันคลิปนี้ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้ว ส่งมอบแบบทุลักทุเลนะซ่อมกันพักนึงนะ2 ชั่วโมงอ่ะมันเร่ง มันเดินเบาไม่ได้ มันจริงๆมันต้องล้างขบบูดีๆอะไรพวกนี้ผมก็เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ไปหมดนะเติมน้ำมันเครื่องไปหน่อย แล้วก็อะไรอะ คาบิวไม่ได้จริงๆไม่มีเครื่องมือ ไขก็ไขควงก็แทบจะไขตูดออกมาไม่ได้ถ่ายน้ำมันเก่าออกแทบจะไม่ได้ โอเค ก็ถือว่าก็เอาไปยังใช้งานได้นะเอาไปใช้งานเขาบอกว่าติดดีขี่ดีเลยล่ะตอนนี้แค่เปลี่ยนคาบิวไปลูกเดียวนะ ก็โอเค เต็มใจนะผมเต็มใจช่วยสำหรับคลิปนี้ ขับขี่ปลอดภัยนะพี่นะ ลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ